สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับทุกเช้าวันใหม่ให้พระคำนำชีวิตของเราอยู่เสมอนะครับพี่น้องครับพระเจ้าสัญญาว่าเมื่อเราใส่ใจในพระวจนะของพระองค์เราจะพบของดีครับพี่น้องที่รักครับเรายังอยู่ในโครงการอ่านพระวจนะให้จบ1รอบนะครับ และก็ให้จบ1เล่มนะครับใน1ปี พี่น้องครับเรายังอยู่ในหมวดประวัติศาสตร์นะครับและก็อยู่ในพระธรรมอิสยาห์ครับพี่น้องครับเราถึงพระธรรมอิสยาห์นะครับเมื่อวานนี้อ่านมาถึงบทที่นะครับ30 35 36 37ใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้ถึงบทที่40วันนี้เราจะรวดเดียวเลยนะครับย้อนไปบทที่10 35หน่อยนึง นะครับแล้วก็บทที่36ถึง39เป็นเรื่องของ กษัตริย์เฮเซคียาครับเพราะฉะนั้นจะสรุปภาพรวมให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องจะเห็นภาพครับแล้วก็บทที่40นั้นเราจะยกยอดไปในวันพรุ่งนี้ครับ เรามาดูด้วยกันครับ เอาละครับพี่น้องครับจะย้อนให้พี่น้องสักนิดหนึ่งคือบทที่34เนี่ย อิสยาห์ได้ให้เห็นภาพนะครับเรื่องของการพิพากษาโลกวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการขยายความก็เป็นการเล่ารายละเอียด นะแล้วก็พูดถึงการพิพากษาโลกเหมือนกับในบทที่24ถึงบทที่27นะครับ แล้วก็ อิสยาห์ก็พูดถึงการทำลายเอโดมครับ ทำไมทำลายเอโดมครับเพราะว่าอิสยาห์ใช้เอโดมเป็นตัวแทนของโลกทั้งหมดครับโลกที่ต่อต้านพระเจ้า นะแล้วก็ยั่วยุพระพิโรธของพระเจ้าพระเจ้าจึงลงโทษโลกที่ชั่วร้ายเหล่านี้ครับเพราะนั้น พระเจ้าจึงในพระธรรมตอนนี้นะครับก็จะพูดถึงเอโดมเป็นพิเศษแล้วก็จะให้เอโดมนั้นชดใช้ให้แก่ซิโยนก็คืออิสราเอลซึ่งมีความสำคัญต่ออนาคตและความรอดของพระเจ้าครับเพราะนั้นการ แก้ต่าง ชดใช้ให้ซิโยนนั้นครับหรือการพิพากษาทำลายความชั่วในโลกนี้ให้หมดไปนั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่พระเจ้าจะสร้างซิโยนขึ้นมาใหม่นะครับสร้างอิสราเอลขึ้นมาใหม่ ดังนั้นจะเห็นว่าอิสยาห์นะครับพระธรรมอิสยาห์และพระคัมภีร์นั้นจะ พูดถึงการพิพากษาและความรอดไปพร้อมๆกันครับ นะ มี law และก็มี gospel นะครับดังนั้นการพิพากษาและความรอดพระคุณนะครับก็จะมาด้วยกันครับพี่น้องครับนั้น <coughs> นะ พระคัมภีร์บอกว่าการพิพากษาของคนกลุ่มหนึ่งนะครับ คือความรอดของคนอีกกลุ่มหนึ่งนะน้องครับเดี๋ยวเรามาดูบทที่35ด้วยกันครับ ในบทที่35ครับเป็น สรุปสภาพของซิโยนนะครับที่ได้รับความรอดฮะ ความรอดถูกบรรยายโดยใช้สภาพของถิ่นทุรกันดารครับที่เกิดจากภัยสงครามแต่กลับคืนสู่สภาพของซิโยนในอุดมคติที่รับการช่วยเหลือแล้วนะครับน้องครับเราบางทีเรามองภาพไม่ออกครับว่าสภาพเมืองที่ถูกทำลายสภาพ ถ้าเรานึกถึงการพิพากษาของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะใช้ไฟลงมาพิพากษาโลกและเผาไหม้ทุกอย่างเนี่ย เราก็นึกภาพไม่ออกก็ มันจะกลับมาสู่สภาพดีได้อย่างไรนะครับพี่น้องเราลองนึกถึงที่ฮิโรชิมาและนางาซากินะครับ เวลาถูกระเบิดปรมาณูที่นั่นเมืองเป็นไงครับไม่มีสภาพดีเลยใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเป็นไงฮะ สภาพเมืองของฮิโรชิมาและนางาซากิเป็นเมืองที่สวยงามครับเป็นเมืองที่สวยสดงดงามมากเลย เพราะอะไรครับ มีการฟื้น นะครับมีการฟื้น ซิโยนก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อพระเจ้าทรงพิพากษาซิโยนพระเจ้าทรง ทำลายนะครับให้ศัตรูทำลายและพระเจ้าจะให้กลับคืนสู่สภาพนะครับสภาพดีสภาพที่สมบูรณ์สภาพที่ perfect ที่สุดนะครับดังนั้นสภาพซิโยนที่ได้รับการช่วยเหลือ จากพระเจ้านั้นนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ องค์อิมมานูเอลที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้นะครับ ที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเรานั่นเป็นการแสดงให้เห็นว่า พระเจ้ายังสถิตอยู่กับคนของพระองค์นะครับซึ่ง ความจริงแล้วนะครับในยุคปัจจุบันเราก็รู้ว่าเมื่อผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงประทานพระผู้ช่วยผู้หนึ่งสถิตอยู่กับเรานั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วใครบ้างครับ นะครับพระคัมภีร์บอกว่าจะมีผู้ที่หลงเหลืออยู่นะครับในบทที่35ใครครับได้รับความรอด นะได้รับผลพวงจากความรอดนี้ใน35บทข้อ5ข้อ6บอกว่าทั้งคนพิการคนหูหนวกคนเป็นใบ้นะครับ จะได้รับการรักษาที่สมบูรณ์ ในข้อ8บอกว่า จะมีทางหลวงและทางเดินที่นั่น และเขาจะเรียกที่นั่นว่าวิสุทธิมรรค คนไม่สะอาดจะไม่เดินทางนั้น และเป็นทางเพื่อผู้ที่จะเดินทางนั้นแม้คนโง่ ก็ไม่เดินหลงทาง ทีนี้ คำว่าวิสุทธิมรรคเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไงพี่น้องที่รัก วิสุทธิมรรคแปลว่า ทางแห่งความบริสุทธิ์ครับ ซึ่งนำไปสู่ซิโยนในอุดมคติที่พระเจ้าทรงสร้างไว้นะครับ หมายคือว่าแผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้นะครับดังนั้นวิสุทธิมรรคนี้เป็นเส้นทางที่ปลอดภัย เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความชื่นบานเต็มไปด้วยนะครับความยินดีเป็นนิจนิรันดร์ และถามว่าใครบ้างครับที่จะสามารถเดินไปสู่เส้นทางวิสุทธิมรรคนี้ได้ครับ ในข้อ8ก็ต้องบอกว่าคนที่ได้รับการชำระ คนที่รับการชำระล้างมลทินให้หมดสิ้นครับ ในอิสยาห์บทที่4ข้อ3ข้อ4นะครับบอกว่า คนที่เหลืออยู่ในซิโยน และตกค้างอยู่ในเยรูซาเล็มจะถูกเรียกว่าผู้บริสุทธิ์คือทุกคนที่บันทึกว่ามีชีวิตอยู่ในเยรูซาเล็มเมื่อองค์เจ้านายได้ทรงล้างความโสโครกของบรรดาธิดาซิโยนชำระรอยเลือดของเยรูซาเล็ม วิญญาณแห่งการพิพากษาและวิญญาณแห่งการเผาไหม้ อิสยาห์กำลังจะบอกว่า คนที่เหลืออยู่ นะครับคนที่พระเจ้าทรงสงวนไว้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้และพระองค์ทรงชำระเขาด้วยพระโลหิตของพระองค์ นะครับ นั้น คนเหล่านี้ คือวิสุทธิชนครับ คือคนชอบธรรมนะครับในอิสยาห์เรียกว่าวิสุทธิชน วิสุทธิชนของซีโยนที่พระเจ้าทรงชำระล้างมลทินแล้วนะครับ เขาทั้งหลายจะรับการไถ่โทษจากความบาป ทั้งนั้นคนเหล่านี้จึงมีสิทธิ์เดินบนเส้นทางวิสุทธิมรรคนี้ครับ นะฮะ ในพันธสัญญาใหม่นะครับก็พูดถึงคนที่จะเดินบนเส้นทางวิสุทธิมรรคนี้หรือบนเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์นี้นะครับก็คือคนของพระเจ้าคนที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ คนที่เขานำมาที่พระองค์ทรงนำมานะครับพบกับพระองค์ผ่านทางข่าวประเสริฐและกลับใจใหม่คนของพระเจ้าเหล่านี้ได้รับการสงวนไว้เพื่อจะเข้าสู่ ซิโยนใหม่นะครับพี่น้องครับคนของพระเจ้าที่รับการสงวนไว้ด้านหนึ่งครับเป็นคนชอบธรรมที่พ้นผิดจากโทษแห่งความบาปและได้รับสารภาพใหม่แล้วนะครับเป็นผู้ชอบธรรมแต่อีกด้านหนึ่งครับ คนเหล่านี้ก็ยังเป็นคน บาปที่กำลังอยู่ในกระบวนการนะครับกระบวนการการเปลี่ยนแปลงกระบวนการการชำระให้บริสุทธิ์จากสภาพของบาป พี่น้องครับ นะดังนั้น คนที่เดินบนเส้นทางวิสุทธิมรรคนี้นะครับ เราต้องบอกว่ากำลังอยู่ในกระบวนการ กระบวนการที่เรียกว่าชำระให้บริสุทธิ์ครับ การเป็นคนชอบธรรมนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เรากลับใจจากความบาปเราบังเกิดใหม่เราเป็นคนชอบธรรมแล้วครับ แต่ว่าในกระบวนการเริ่มต้นถึงความชอบธรรมที่สมบูรณ์นั้นนะครับ พระเจ้าพระองค์ทรงมีเวลาและกระบวนการตรงนี้นะครับพระวิญญาณและพระวจนะพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงและขัดเกลาจิตใจเราให้เป็นคนที่ perfect สมบูรณ์แบบเหมือนกับพระองค์ 100% ในวันที่พระองค์เสด็จมาพี่น้องครับและ การที่เราเดินบน เส้นทางวิสุทธิมรรคนี้เดินไปที่ไหนครับ เดินไปในพระธรรมวิวรณ์บทที่21 22ครับพี่น้องไปอ่านดูเพิ่มเติมนะครับ ในบทที่ 36 ถึง 39 ครับเป็นเรื่องราวของกษัตริย์องค์หนึ่งครับชื่อว่ากษัตริย์เฮเซคียาครับกษัตริย์องค์นี้มีเรื่องราวมากมายทีเดียว และเราก็จะเห็นว่ากษัตริย์เฮเซคียานั้นเป็นภาพของพวกเราครับในฐานะที่เราเป็นคนชอบธรรมและเราก็เป็นคนบาปในเวลาเดียวกันกษัตริย์เฮเซคียาเป็นแบบนั้นครับ ในบทที่ 36 37 นะครับเราก็จะเห็นการมาเยือนของทูตนะครับของบาบิโลน บทที่ 38 ถึง 39 จะเป็นลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นเรื่องราวของการพิพากษาอัสซีเรียครับและความรอดของยูดาห์ นะครับพี่น้องครับเรามาดูรายละเอียดด้วยกันครับ ในปีที่ 14 นะครับของการปกครองของกษัตริย์เฮเซคียาครับกษัตริย์เซนาคริบของอัสซีเรียได้ส่งไพร่พลเข้ามาเพื่อจะยึดนะครับเมืองยูดาห์หลังจากที่ จัดการอาณาจักรเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงมาทางตอนใต้ครับ ปรากฏว่าทางกษัตริย์เซนาคริบก็ส่งตัวแทนในการทหารนะครับ ชื่อว่ารับชาเค เป็นเสนาบดีเป็นที่ปรึกษาทางการทหารนะฮะ และก็มีเสนาบดีอีกสองคนมาด้วยกันแต่ว่าทางเฮเซคียาก็ส่งนะครับมือขวาไปคือ เอเลียคิมครับแล้วก็ส่งเซบนาส่งโยอาไป นะไปเจรจาต่อรองปรากฏว่าทาง เซนาคริบนะครับก็คือแม่ทัพของเขาคือรับชาเคเนี่ยก็บอกว่า จงไปบอก เฮเซคียาว่า ทาง พระมหาราชนะครับเซนาเคริบกษัตริย์ของอัสซีเรียนั้น มีพระประสงค์ที่อยากจะได้ครอบครองเมืองนี้ นะอย่าให้เมืองนี้เป็นเหมือนกับสมาเรียเลยนะครับจงยอมเถิด อย่าไปเชื่ออย่าไปวางใจที่จะไป เอาอียิปต์นะครับมาช่วยรบเลยนะจงยอมซะเถิดเพราะนั้นจะได้ไม่ต้องเสีย นะครับไพร่พลไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกัน นะครับ หลังจากนั้นพี่น้องดูครับว่าไม่มีความน่าสนใจตรงนี้นิดนึงครับ ก็คือว่ามีที่นัดหมายกันนะฮะที่นัดหมายที่เขาเจรจากันก็คือทางระบายน้ำของสระบนนะครับซึ่งเป็นเส้นทางไปสู่ลานซักฟอกที่ตรงนี้ครับเป็นสถานที่เดียวกับที่อิสยาห์ไปพบกับกษัตริย์อาหัสฮะ อิสยาห์พยายามที่จะ เล่าเรื่องโดยใช้สำนวนเดียวกันเพื่อเตือนพวกเราครับเมื่อเราอ่านแล้วฮะให้ระลึกนึกถึงเหตุการณ์ที่ยูดาห์เองอยู่ภายใต้การนำของกษัตริย์อาหัสซึ่งเป็นพระราชบิดาของกษัตริย์เฮเซคียานะครับ ซึ่งตอนนั้นบอกว่ากษัตริย์อาหัสนั้น กำลังพึ่งพานะครับวางใจในมนุษย์มากกว่าวางใจพระเจ้าเป็นการเปรียบเทียบเหตุการณ์ครับซึ่งเวลานี้ ภายอยู่ภายใต้การนำของรุ่นลูกแล้วครับคือกษัตริย์เฮเซคียาว่า กษัตริย์เฮเซคียานั้นก็จะพยายามทำคล้ายๆกันคือเจรจาขอการสงบศึกครับ กับกษัตริย์อัสซีเรียโดยยอมเสียเงินและเสียทองซึ่งได้มาจากพระวิหารนั้นนะครับให้กับทางกษัตริย์ อัสซีเรียฮะ เราจะเห็นว่า ทั้งพ่อและลูกเนี่ย นะ มี แนวคิดนะครับ มีการวางใจ ไม่แตกต่างกันเลยครับ ไม่แตกต่างกันเลยฮะเพราะว่าทั้ง กษัตริย์อาหัส และก็กษัตริย์ เฮเซคียาเนี่ยทำเหมือนกันครับประนีประนอมครับไม่ยอมไว้วางใจพระเจ้า พี่น้องครับทางอัสซีเรียเองก็พยายามจะข่มขู่ให้ยูดาห์ยอมแพ้ นะครับแล้วก็อัสซีเรียเองก็พยายามใช้ถ้อยคำต่างๆที่จะข่มขู่นะครับเวลาเรียกกษัตริย์เฮเซคียาเรียกชื่อเฉยๆครับแต่เวลาเรียกกษัตริย์ตัวเองฮะโอ้มหาราชเซนาเคริบจอมกษัตริย์แห่งซีเรีย แห่งอัสซีเรียเห็นไหมครับโอ้โห นะครับแล้วก็พยายามพูด เหยียดหยามนะครับประนามหยามเหยียดให้ทหารเสียขวัญซึ่ง กองทัพยูดาห์เองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นทหารราบนะครับไม่มีรถรบไม่มีรถม้า จึงนะครับใช้รถรบรถม้าเนี่ยครับยกขึ้นมาเพื่อจะกล่าวข่มขวัญกับทหารยูดาห์นะครับ ทางผู้เผยพระวจนะอิสยาห์และมีคาเคยกล่าวไว้ว่าพระเจ้าจะใช้อัสซีเรียเป็นเครื่องมือในการตีสอนยูดาห์ นะถ้ายูดาห์ยังวางใจในมนุษย์พระเจ้าจะใช้อัสซีเรียเนี่ยตีสอนเขานะครับ พี่น้องครับแม่ทัพอัสซีเรียใช้ภาษาฮีบรูแทนที่จะใช้ภาษาอาราเมกนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ทหารเข้าใจฮะเพื่อให้ทหารได้ยินได้ฟังด้วยแล้วจะได้เสียขวัญครับ เวลานั้นทหารก็เสียขวัญจริงๆด้วยครับ แม่ทัพอัสซีเรียบอกว่า อย่าให้กษัตริย์เฮเซคียาหลอกพวกท่านเลยอย่าให้เฮเซคียาหลอกเลยว่าอียิปต์จะช่วยได้ นะอย่าให้ เฮเซคียาเชื่อเลยว่า หลอกเลยว่า พระเจ้าของเจ้าจะช่วยพวกเจ้าได้ ไม่เคยมีพระของชนชาติไหนที่จะต้านทานกองทัพของอัสซีเรียได้เห็นไหมครับโอ้โห พอพูดอย่างนั้นนะครับ ทางเอลียาคิมรับข่าวสารมาทั้งหมดครับเอาข่าวสารนี้ไปแจ้งกับ กษัตริย์เฮเซคียาฮะ กษัตริย์เฮเซคียาพอได้ยินเรื่องราวนะครับการรายงานจากเอลียาคิมแล้วโอ้โหครับโกรธแค้น ฉีกฉลองพระองค์ครับสวมผ้ากระสอบ แล้วก็อธิษฐานแสวงหาพระเจ้าในพระวิหารเลยครับ แล้ว เฮเซคียานะครับก็มาขอร้องให้เอลียาเนี่ย ช่วยอธิษฐานกับพระเจ้าด้วย ขอให้พระเจ้าทรงปกป้องพระนามของพระองค์ที่พระนามของพระองค์กำลังดูหมิ่นอยู่บอกว่าพระเจ้าของเฮเซคียานั้นไม่สามารถช่วยประชากรของพระองค์ได้ พี่น้องครับโอ้โหท่าทีนะครับของเฮเซคียาเป็นไง โกรธเกรี้ยวใช่ไหมครับแต่ว่าท่าทีในการฉีกเสื้อเป็นเรื่องของการกลับใจใหม่ครับ เป็นท่าทีของการถ่อมใจเป็นคร่ำครวญนะครับถึง การพึ่งพาพระเจ้า มากกว่าจะพึ่งพากำลังของตัวเองพี่น้องครับเฮเซคียาทำสิ่งที่ถูกต้องเลย นะครับ พระเจ้าทรงพอพระทัยในจิตใจที่แตกสลายที่เข้ามาเป็นเครื่องบูชาเฮเซคียานั้นอยู่ในสภาวะของการจนตอกจึงอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า นะฮะ พี่น้องครับบางครั้งพระเจ้าก็สร้างสถานการณ์ให้กับเรานะครับเพื่อให้เราจนตอกและเรา คุกเข่าลงถ่อมใจเฮเซคียาก็เหมือนกันครับฉีกฉลองพระองค์ด้วยความโศกเศร้าเสียใจในบาปของตัวเองเมื่อก่อนนี้ทำไมไม่เคย พึ่งพาพระเจ้าเลย นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เฮเซคียาเองก็มากลับมาอธิษฐานกับพระเจ้าถือว่าเป็นการกลับใจใหม่นะครับพี่น้องครับเฮเซคียาเอง ได้รับการหนุนใจจากอิสยาห์ครับอิสยาห์บอกว่าจงวางใจพระเจ้าเถอะ นะ เอาละครับพอกองทัพของอัสซีเรียนะครับกษัตริย์เซนาคาริบเข้ามาประชิดประตูเมืองนะครับ ในเวลาเดียวกันดูเหมือนว่าความช่วยเหลือของอียิปต์กำลังจะมาถึงฮะ จริงๆแล้วกองทัพอียิปต์ก็เป็นกองทัพที่อ่อนแอมากนะ แต่ว่ากษัตริย์ เฮเซคียาเนี่ยพอรู้อย่างนั้นปุ๊บต้องตัดสินใจแล้วครับ ตัดสินใจว่าจะไปให้อียิปต์มาช่วยหรือจะให้พระเจ้าช่วย นะครับการตัดสินใจของเฮเซคียานี้นะครับครั้งนี้มีความแตกต่างกับพระบิดาของ เขามากเลยคือกษัตริย์อาหัสเนี่ย เฮเซคียานะครับ เริ่มต้นและแนวโน้มเนี่ยทำไมฮะ อารมณ์อร่วยใช่ไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายเฮเซคียาเองเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าเลือกที่จะยำเกรงพระเจ้าจึงนำกฎจดหมายของเซนาคาริบนะครับไป ยืนต่อเบื้องพระบาทเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วอธิษฐานกลับใจและประกาศการยืนยันความวางใจในพระเจ้านะครับ ว่าให้พระเจ้าเป็นจอมราชาพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่เป็นพระผู้ไถ่และเป็นพระเจ้าผู้ทรงเที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียว ไหมครับ พี่น้องครับแล้วพระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานของกษัตริย์เฮเซคียาครับและให้หมายสำคัญและความรอดหลายอย่างครับว่า นะ พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองประชาชนของพระองค์และพระองค์ทรงกระทำอย่างนั้นจริงๆครับพี่น้องครับพระเจ้าพระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยและพระองค์ทรงรอคอยประชากรของพระองค์ให้กลับมาครับ นะพี่น้องครับเรื่องของ เฮเซคียาครั้งนี้นะครับเราเห็นว่า ได้รับการหนุนใจครับว่าพระเจ้าเองรอคอยครับให้เราทั้งหลายกลับมาหาพระเจ้า พี่น้องครับเวลานั้น คน อิสยาห์บอกว่า พระเจ้าจะเยาะเย้ยคนอัสซีเรีย นะซึ่งเวลานั้นคนอัสซีเรียกำลังเยาะเย้ยคนยูดาห์อยู่ นะสิ่งที่อัสซีเรียทำผิดก็คือลบหลู่ครับลบหลู่ในพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ทรงลบหลู่องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลครับการหมิ่นประมาท และลบหลู่แบบนี้เกิดจากความเย่อหยิ่งนะครับใน แสนยานุภาพทางการทหารครับเขาคิดว่าไม่มีใครจะสามารถต้านทานเขาได้ นะหมายสำคัญที่อิสยาห์ให้กับกษัตริย์เฮเซคียาก็คือว่า พระเจ้าพระองค์ทรงให้อัสซีเรียนั้น มาเป็นไม้เรียวตีศรยูดาห์ใช่ไหมครับ แต่ว่า เยรูซาเล็มจะรอดจากการโจมตีของอัสซีเรียครับและอัสซีเรียจะเดินกลับไปประเทศครับ สุดท้ายที่สุดนะครับพระเจ้าส่งทูตของพระองค์นะครับไปประหารทหารของอัสซีเรียจำนวน 185,000 คน พระเจ้าทรงกระทำด้วยพระองค์เองครับพระองค์ทรงรบแทนคนของพระองค์พี่น้องเห็นไหมครับ พี่น้องครับเมื่ออิสยาห์บอกอย่างนี้แล้วเนี่ยไหมฮะ การปลดปล่อยครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับกรุงเยรูซาเล็ม เฮเซคียา เหมือนพบชีวิตใหม่ครับและได้รับการเสริมกำลังใหม่ในพระวิหารของพระเจ้า นะแต่กษัตริย์เซนาเคริบเป็นไงครับพอหลังกลับไป20ปีต่อมา พอเขาเข้าไปในพระวิหารของพระของเขาครับเขาถูกฆ่าครับใครเป็นคนฆ่า ลูกของเขาเป็นคนฆ่าเห็นไหมครับพี่น้องครับ พระเจ้าใช้อัสซีเรียเป็นไม้เรียวตีศรก็จริงเมื่ออัสซีเรียทำชั่ว พระเจ้าก็พิพากษาอัสซีเรียกษัตริย์ เซนาเคริบก็ได้รับโทษนะครับ พระเจ้าพระองค์ทรงจัดการเห็นไหมครับพี่น้องครับ ต่อมาครับ กษัตริย์เฮเซคียาล้มป่วยทีนี้นะครับพี่น้องครับเราจะเห็นลักษณะความเป็นผู้ชอบธรรมและในความเป็นคนบาปในคนคนเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องครับก็เป็นตัวแทนของพวกเรานั่นแหละเราเป็นคนชอบธรรมแล้วแต่เราก็ยังมีลักษณะแห่งความบาป นะครับในเวลาเดียวกันด้วยของผู้เชื่ออย่างพวกเราพี่น้องครับเฮเซคียาป่วยฮะ พอป่วยแล้วนะครับ อิสยาห์ก็มาเข้าเฝ้า แล้วก็บอกว่า เฮเซคียาจะไม่หายป่วยจะต้องตายอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็บอกให้จัดการบ้านเมืองให้เรียบร้อยจัดการบ้านเมืองหมายความว่าไงให้เฮเซคียานั้นหารัชทายาทเพราะตัวเขาเองไม่มีลูกครับเวลานั้นมนัสเสยังไม่เกิดครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับเฮเซคียาก็ไปร้องไห้คร่ำครวญกับพระเจ้าว่าพระเจ้าขอระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์เนี่ยซื่อสัตย์ต่อพระองค์แล้วก็ทำดีในสายพระเนตรพระองค์ทุกอย่างเลย เราฟังดูเหมือนว่าเฮเซคียาจะ ทวงบุญคุณพระเจ้านะครับว่าเขาซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแต่ไม่เลยครับเฮเซคียากำลังเสียใจว่าราชวงศ์ดาวิดกำลังมาสิ้นสุดที่เขาครับพระสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับดาวิดกำลังจะจบลงที่เขาแล้ว นะครับ เฮเซคียาเองก็ร้องไห้คร่ำครวญครับเวลาสมัยนั้นนะฮะ การไม่มีลูกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการพิพากษาจากพระเจ้านะครับเฮเซคียาจึงถามพระเจ้าว่าตัวเขาทำผิดอะไร นะครับพี่น้องครับเราเห็นว่า ถ้า เฮเสคียาสิ้นพระชนม์ลงนะครับ ราชวงศ์ดาวิดก็จบลงแค่นั้นแหละครับไม่มีต่อแล้วฮะ แต่ว่าพระเจ้าสัญญาว่าราชวงศ์ของดาวิดจะอยู่มั่นคงตลอดไปใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเห็นเฮเสคียากลับใจแบบนี้นะครับและก็ อธิษฐานกับพระเจ้าแบบนี้ พระเจ้าจึงต่ออายุให้กับเฮเสคียาครับถึง15ปีครับไม่ใช่เพราะความซื่อสัตย์ของเฮเสคียานะครับแต่เป็นเพราะความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อดาวิดครับ พี่น้องครับและพระเจ้าทรงสัญญากับดาวิดว่าพระองค์จะทรงปกป้องกรุงนี้จากศัตรูใช่ไหมครับ และพระองค์ก็ทรงทำอย่างนั้นจริงๆปกป้องจากอัสซีเรียครับ แต่พอหลังจากนั้นครับ เฮเสคียา ได้ให้คณะทูตจากบาบิโลนเข้ามาฮะ เพราะว่าเวลานั้นบาบิโลนเองกำลังเริ่มจะเรืองอำนาจนะครับ พออัสซีเรียจะเข้ามานะครับเข้ามา เกิดโจมตีบาบิโลนเนี่ยบาบิโลนจึงต้องไปหาพวกครับ หาพวกคือมาหาใครมาหายูดาห์ นะครับมาหายูดาห์ก็เลยส่งทูตสันตวไมตรีมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมไข้ เฮเสคียาครับ พอเฮเสคียาพอรู้อย่างนั้นครับโอ้ภาคภูมิใจในตัวเองครับเลยโอ้อวดนะครับ แสนยานุภาพทางการทหารทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้ทูตบาบิโลนเห็นทั้งหมดเลยครับ พระเจ้าเลยบอกว่า นะครับบอกทางอิสยาห์ว่า สิ่งที่เขาเห็นทั้งหมดน่ะจะตกไปเป็นของเขา โอเฮเสคียาพอได้ยินอย่างนี้แทนที่จะตกใจกลับใจใช่ไหมครับ เลยบอกว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับ ในช่วงชีวิตเขาก็ยังมีความสงบสุขครับ ยังมั่นคงปลอดภัยในรัชกาลของเขา เฮเสคียาไม่เดือดเนื้อร้อนใจเลยครับ นี่นะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าจึงอนุญาตให้บาบิโลนมากวาดต้อน นะครับ คนยูดาห์ไปเป็นเชลยครับแล้วก็มายึดทุกอย่างของ กษัตริย์เฮเสคียาไปครับ พี่น้องครับ พระเจ้า นะครับเป็นพระเจ้าแห่งความหวังผู้เดียวเท่านั้นที่จะช่วยได้ เฮเสคียา นะครับ ยอมไปเป็นพันธมิตรกับบาบิโลน นะครับยอมไปพึ่งพาอียิปต์ สุดท้ายที่สุดบาบิโลนและอียิปต์ก็ช่วยเขาไม่ได้ครับ พระเจ้าเป็นความหวังเดียวเป็นที่พึ่งพาเดียวของพวกเราครับ ในบทเรียนวันนี้เราเห็นแล้วครับว่าพี่น้อง พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งเดียวเท่านั้นของเรา คนที่เชื่อวางใจสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นนะครับจะกลับมาทำร้ายตัวเขาครับ พี่น้องครับเมื่อเรา พึ่งพาในทรัพย์สินเงินทองพึ่งพาในอำนาจวาสนาพึ่งพาใน ตำแหน่งหน้าที่การงาน สุดท้ายที่สุดครับสิ่งเหล่านั้นจะมาทำร้ายเราเพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราผิดหวังครับมีพระเจ้าผู้เดียวนะครับเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราสมหวังพระเจ้าไม่เคยทำให้เราผิดหวังครับพี่น้องที่รักครับนี่คือบทสรุปครับพี่น้องครับของพระธรรมอิสยาห์บทที่35นะครับแล้วก็36ถึง39เป็นเรื่องราวและข้อคิดของกษัตริย์เฮเสคียาครับวันพรุ่งนี้ครับพี่น้องครับเรามาพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ